สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องมามิค่ะ อายุหกขวบค่ะ
ถ้าให้หนูเป็นผู้ใหญ่ได้หนึ่งวัน หนูจะทำอะไรคะ
ล้างจานค่ะ เพราะว่าหนูยังทำล้างจานไม่เป็นเลย แล้วหนูก็เลยอยากล้างจานค่ะ
เอาโตขึ้นอยากเป็นอะไรและไม่อยากเป็นอะไร
โตขึ้นอยากเป็นหมอฟัน แล้วไม่อยากเป็นนักทำแว่นตาเนี่ย
<laughs> แล้วถ้าย้อนกลับไปเมื่อวานได้ หนูอยากไปทำอะไรหรือไปแก้ไขอะไรเปล่า
อยากไปทำ อยากไปเล่นของเล่น <laughs> เพราะว่าหนูยังไม่ได้เล่นเมื่อวาน
โอเค แล้วถ้าพ่อแม่หนูเนี่ยทะเลาะกันหนูจะทำยังไงคะ
ก็นั่งเฉยๆค่ะ
อ่าทำไมพ่อแม่ถึงต้องทำงานคะ
เพราะว่าแม่จะได้หาเงินให้หนู หาเงินเงินให้หนูซื้อของเล่น หาเงินจ่ายค่าเทอมให้หนู จ่ายค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ค่าบัตรเครดิตค่ะ
แล้วคิดว่านักการเมืองไม่ควรทำอะไร
ไม่ควรทำ ไม่ควรทำ ไม่ควรทำผิดกฎหมายค่ะ
อืม แล้วดื่มเหล้าไม่ดีแล้วเราจะดื่มอะไรดีอะ
ดื่ม ดื่มน้ำ ดื่มนม เยอะๆ แล้วก็ดื่มน้ำส้ม
เพราะอะไรอะคะ
เพราะว่ามันดีกว่าเหล้ามันไม่มีสารพิษอะไรเลยค่ะ
อืม แล้วทำไมถังขยะมันต้องมีหลายสีด้วยคะลูก
เพราะว่ามันต้องมี มันจะแยกสายพันธุ์กัน ก็กล่องโฟมก็กล่องโฟม ถุงพลาสติกก็ถุงพลาสติก รีไซเคิลก็รีไซเคิลค่ะ
อืม แล้วถ้าเจอคนพิการหนูคิดว่าเขาไปโดนอะไรมาคะ
หนูคิดว่าเขาโดนตัดแขนตัดขา ไปไปเป็นขอทานค่ะ
อืม แล้วทำไมคนแก่ถึงต้องมาขอทานข้างถนนด้วย
เพราะว่าคน เพราะว่าเด็กบางคนที่เขาโตแล้วอ่ะ เขาไล่พ่อแม่ออกจากบ้านค่ะ
อืม เลยไปเป็นคนขอทานข้างถนน
ขอทาน ใช่ค่ะ
แล้วทำไมผู้ใหญ่เนี่ยถึงไม่ยืนตรงเคารพธงชาติ หนูเคยเห็นไหม
ใช่ เพราะว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ที่เขาสำคัญต้องทำค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ